ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์ วิธีป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 พร้อมทั้งแจกจ่ายหน้ากากอนามัย N95 ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง เพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ณ พื้นที่ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่งมอบโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่ ไก่พื้นเมือง การเลี้ยงเป็ดเทศ เป็ดไข่ การเลี้ยงแพะ โดยสนับสนุนโรงเรือนให้กับเกษตรกร ประชาชนในพื้นที่ ณ พื้นที่ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ส่งมอบโครงการประกอบงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง โดยมอบพันธุ์ลูกกบ พันธุ์ลูกปลาและอาหารพร้อมกระชังเลี้ยงกบ ให้กับนางจิรนันท์กมลลักษณ์ ณ บ้านดอนอุดมหมู่ 2 ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ